คิดเห็นของพ่อจน พ่อผู้มีการศึกษาสูงของผมเชื่อว่า เงินคือความชั่วร้าย คนที่คิดแต่อยากได้เงินเยอะๆ คือคนโลภมาก พ่อรู้สึกอายเสมอ เมื่อหนังสือพิมพ์ลงตัวเลขรายได้ของพ่อ เพราะพ่อมีรายได้มากกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ พ่อเป็นคนดี ซื่อสัตย์ ทำงานหนัก และพยายามบอกตัวเองและใครต่อใครว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ พ่อจนมักพูดเสมอว่า พ่อไม่สนใจเรื่องเงินเงินทองทอง พ่อคงไม่มีทางรวย พ่อไม่มีปัญญาซื้อหรอก การลงทุนเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต